ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ล็อกหน้าจอตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ในตัว Windows 11 สำหรับท่านใดที่ใช้ตัว Windows 11 อยู่นะใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้ Windows 11 อยู่ นะครับ คุณอยากจะล็อกหน้าจอเหมือนกันนะล็อกหน้าจอมือถือนะ ผมขอใช้คำง่ายๆ แล้วกันนะ ก็คือเวลาเราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมา ปกติมันจะเข้าหน้าเดสก์ท็อปเลยอย่างนี้ใช่ไหมถ้าปกติโดยทั่วๆไปนะ แต่ถ้ากรณีคุณไม่อยากให้ใครแบบ ที่ไม่ได้รับอนุญาตนะ คือเปิดเครื่องแล้วก็เข้า หน้าจอได้เลยนะ คือให้มันไปติดรหัสผ่านนะ ผมมีวิธีการนะสำหรับการเข้าไปตั้งค่านะล็อกตัว หน้าจอ Windows 11 นะ วิธีการนะให้คุณมาที่คำว่า setting นะ เนี่ยคลิกขวาก็ได้แล้วก็มาที่ setting ตัวนี้ก็ได้นะ หรือว่ามันมีวิธีการเข้าไปหลายวิธี หรือว่าจะคลิกอย่างเงี้ย คลิกที่ตัวรูป start เนี่ยตัวนี้นะ แล้วก็คลิกขวาที่ตัวนี้นะ ปกติมันจะเป็นตัว shutdown restart sleep นะ คุณจะมาที่ตัวนี้เลยก็ได้นะ sign in option อย่างนี้ก็ได้นะ ให้คุณมาดูที่คำว่า account นะถ้ากรณีคุณเข้าผ่านตัว setting นะ คุณก็มาคลิกที่ account เหมือนกันนะครับ คราวนี้มันจะมีคุณเห็นไหม เนี่ยตัวเนี้ย way to sign in นะแล้วถ้าผม พูดผิดก็ขออภัยนะ ผมก็ ไม่ค่อยชับภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะ แต่ ก็คลุกคลีอยู่กับ เมนูภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับ ถนัดเท่าไหร่นะ แต่พอไปได้นะ ตัวเนี้ย ถ้าตัวเนี้ย facial นะ อันนี้คือสแกนใบหน้านะ โอเค ถ้าคุณจะ ตั้งล็อกนะ ให้คือสแกนใบหน้า ถ้าว่า ไม่สแกนใบหน้าจะเข้าใช้งานคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะ คุณ ต้องมี อย่างน้อยต้องมีเว็บแคมนะ เว็บแคมนะครับ เพื่อทำการสแกนใบหน้านะ อันนี้ข้ามไปกันนะ เพราะผมก็ไม่มีเว็บแคมนะ ไม่ได้ทำให้คุณดูนะ ทำให้คุณดูไม่ได้นะ แล้วก็ ตัวเนี่ย fingerprint นะ อันนี้คือ การสแกนแบบ ลายนิ้วมือเนี่ยง่ายๆนะ จะทำยังไงฮะจะเอาแบบอย่างนี้นะ คุณต้องมีตัว มันจะเป็นตัวอย่างนี้นะครับ fingerprint ก็ อย่างนี้นะ ต้องไปหาซื้อมาใน Shopee Lazada มีนะ ส่วนมากจะส่งมาจากต่างประเทศนะครับ มีหลายราคามากนะ มีตั้งแต่ โอ้โห300 400 500 600 700อะไรพันกว่า 2,000 กว่าก็มีนะ สแกนแบบ fingerprint นะ แบบ เขาว่าอะไร biometric อะไรเงี้ย ก็ต้องดูด้วยว่ามัน support Windows อะไรนะ 70 11 นะ Hello Dongle นะ มันก็จะเป็นหัวนะ หัวมันจะมีหลายอย่างนะ มีทั้งType C แล้วก็ ไอตัว USB ธรรมดาก็มีหัว Type C บ้างหัว USB อะไรมันมีหลายแบบคุณต้องเลือกเอาเท่าที่ คือยังไงอะ ที่พอร์ตเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณรองรับนะ คุณก็ดูกันมันจะมีหัวหลายหัวนะ อันนี้มันจะถ้าอย่างเงี้ยมันจะเป็น USB Fingerprint นะ Key Reader นะ Fido U2F นะ อันเนี้ยก็จะเป็นตัวในสแกนลายนิ้วมือนะก็ลักษณะเสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะคือถ้าจะใช้ตัว Fingerprint นะก็ต้องมีตัวนี้ก่อนนะครับก็ดูหัวมันเป็นแบบไหนเป็น Type C หรือเป็นอะไรนะเลือกให้ถูกนะ แต่ถ้าตัวเครื่องคอมพิวเตอร์คุณมีพอร์ตทุกอย่างนะก็อันนั้นก็แล้วแต่ชอบประกันก็เลือกเอานะครับก็เนี่ยถ้าจะ ผ่านตัว Fingerprint เนี่ยก็คือต้องมีไอ้ตัว สแกนลายนิ้วมือตัวนั้นถ้าไม่มีก็ข้ามไปเลยนะผมไม่มีนะครับ ผมไม่เคยซื้อไว้แต่ผมมีแต่ตัว YubiKey นะอันนี้ก็คือ Security Key นะ ก็คือต้องใช้ YubiKey และส่วนตัวผมไม่ได้ ผม <coughs> คิดว่ามันยุ่งยากเกินไป นะครับสำหรับเพราะผมก็ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์อยู่คนเดียวนะ ผมก็เลยไม่ได้ใช้ตัว YubiKey นะ มา ไว้เวลาล็อก จอนะผมใช้แค่ตัวเนี่ยตัว PIN ตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยถ้าคุณเคยตั้งไว้อยู่แล้วนะ จะเปลี่ยนรหัสก็คือมาที่ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าว่าคุณไม่เคยตั้ง PIN เลยนะมันก็จะมีเหมือนกับให้ setup เนี่ยคุณก็คลิกที่ setup แล้วกันก็ตั้งรหัสไป นะจะกี่ตัวก็ว่าไปนะตัว PIN นะเป็นตัวเลขนะ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนห้ามลืมนะ ถ้าลืมนะคุณงานเข้าทันทีนะครับคุณอาจจะต้อง ทำบายพาสนะเพราะคุณจะเข้าใช้งานคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะ คุณต้องทำบายพาสนะข้ามรหัสผ่านนะถึงจะเข้าไป แก้ไขยกเลิกตัว PIN ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าตั้งรหัสผ่านห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ อันเนี้ยถ้าว่าคุณไม่เคยตั้งไว้อยู่มันก็จะเป็นคำว่าประมาณ setup หรือว่า add เข้าไปนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวนี้เอาตัวทั่วไปก็คือเป็น password อันนี้นะ password นี่ก็ลักษณะว่า อันนี้ผมต้องใส่ตัว PIN ก่อน PIN เข้าไปก่อนถึงจะเปลี่ยน เป็นระบบ password ได้ password ก็คือลักษณะ มันก็จะไม่ใช่แค่ตัวเลขอย่างเดียวอาจจะมีตัว ภาษาอังกฤษตัวอักขระอะไรผสมไปประมาณอย่างนั้นนะแต่ผม คิดว่าถ้าใช้คนเดียวไม่จำเป็นนะมันยุ่งยากเกินไป กดไม่ถูกเข้าไม่ได้นะครับผมเคยเอาแค่ PIN พอ PIN ก็เอาเป็นแค่ ตัวเลขไม่กี่หลักนะเอาแบบพอล็อก ได้รวมๆพอนะ แล้วก็ถ้าในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็น Picture Password ก็คือ ตัวนี้นะครับเขาจะให้ ตัว ใช้เป็นภาพนะเป็น password ในการเข้านะเขาจะให้เราลากหรือว่าติ๊กอะไรเงี้ยในตัว ภาพรูปภาพนะคือมีเรารู้คนเดียวนะ เวลาเราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์มามันก็จะมีภาพขึ้นมา ให้เราลากตามที่เรา จำได้นะ ที่เราเคยตั้งไว้มันก็จะเข้าได้นะก็ลองดูกันถ้าคุณ ชอบอะแต่ไอ้ที่คุณเห็นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนี้เพราะว่า ผมมันติดไอ้ตัว รหัสผ่านเดิมอยู่ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ผมต้อง ใส่พินก่อนนะครับเนี่ย ก็เป็นวิธีการนะเข้ามาตั้งค่าล็อกหน้าจอในตัว Windows 11 นะกันคนอื่นที่ไม่ได้รับอนุญาตนะ เข้ามาใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ครับยังไงคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็ กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ